จะขอเงินตั้ง100 ล้านใครจะสงสารได้มากขนาดนั้น
ขอแค่ 100เดียวเอง
นะ นี่พระองค์ท่านเราเนี่ยเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นขอทานถ้ามือดีเท้าดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนเขาจับได้นะ
ก็เนี่ยเห็นไหมล่ะขอทานเนี่ยมานั่งเรียงกันเต็มเลยแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เห็นเหมือนเราเลย
เขาไม่เห็นเหมือนเราเพราะว่าเขาเนี่ยพิกลพิการหางานทำไม่ได้ เราแค่ปลอมตัวมาเราก็แกล้งปลอมเป็นขอทาน เราต้องแกล้ง เป็นคนพิการ
เดี๋ยวเดี๋ยว แค่เราเนี่ยปลอมตัวเป็นขอทานเนี่ยก็ ละอายใจแย่แล้วนะ
ไม่เดี๋ยวพระองค์เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอกเดินไปรับรางวัลก่อนไปไม่ต้อง
แต่ว่า
แหมยังจะห่วงคุยจะเดินไปรับรางวัลแท้
ขอบคุณครับ
ๆเราเนี่ยปลอมเป็นขอทานเราก็แกล้งเป็นคนพิการได้พระเจ้าค่ะ
ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ย
คุยทางนี้ จะห่วงไลฟ์สดอีกด้วย
เล่นกล้องอยู่
ห่วงไลฟ์สด
แล้วถ้าอย่างนั้น ในผงเนี่ยพิการคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
เราขอ
เอาเชิญ
เราขอไม่พิการก็แล้วกัน
เดินไปเอาเธอ พ่อหนุ่ม ขอบคุณครับ
ก็อยากคุยด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กระหม่อมฉันเนี่ยเดี๋ยวจะแกล้งปลอมเป็นคนตาบอด
ก็ จะตาบอดเลยเหรอ
กินซะก่อนแล้วค่อยคุยอ่ะ ห่วงอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนสิ
ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยนะ
เอาเป็นอย่างๆสิล่ะ เอานั่งก่อนเดี๋ยวค่อยยืน
เออ ก็ยืนแล้วแล้วก็นั่งนี่ไง อ่ะ แล้วจะปลอมเป็นขอคนพิการ
ใช่
นายผมจะพิการอะไรล่ะ
แต่พิการเป็นคนหิว
มันมีด้วยเหรอพิการเป็นคนหิว
อ้าวพิการนี่หิวแต่ไม่มีเงินจะไปซื้อเนี่ยก็คือเราเป็นขอทานได้
เป็นไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
อันนี้ของเราจะมากินไม่ได้
ถ้าอยู่สบายแล้วก็ไปเป็นอย่างอื่นซะ ไม่ต้องมาเป็นขอทาน
เนี่ย ประชดประชัน
ประชดไม่รู้รู้จักแต่ปลาช่อน
อืม
ก็หม่อมฉันเนี่ยจะแกล้งเป็นคนตาบอดแต่บอดไม่ได้บอดมันต้องเอาตาออกไว้นะคนตาบอดตาใสนี่ก็มี
เขามีเหรอ
พระเจ้าค่ะ
แล้วคนอื่นเขาจะจับได้หรือเปล่าว่าเราปลอม
เฮ้ยเราก็อย่าให้จับสิเดี๋ยวตาเราบอดจริง
ฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาจะจับพิรุธเราได้ไหม
ไม่ได้ก็หม่อมฉันเนียนมาก
มันจะเชื่อได้เหรอจะเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ
นิเทศ เรียนนิเทศ
อืม
การแสดงสาขาการแสดง
อ๋อ ทำไมไม่ห่มจีวรน่ะ
อันนั้นมัน
เห็นบอกมีเทศเทศอะไร
อันนั้นพระนักเทศ
อ๋อ นิเทศคณะการแสดง
ใช่
ไหนโชว์หน่อยสิ เป็นอะไรอ่ะในผมเป็นอะไร
อะไรอะ
ในผมเป็นอะไร
บอด บอดนี่บอดแล้ว มองไม่เห็น
แต่ว่าไม่ได้บอดจริงใช่ไหม
ไม่ได้บอดจริงพระเจ้าค่ะ
โอ้โห เหมือนมากเลยในผง
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เหมือนเหมือนเหมือนนี่ถ้าวันข้างหน้าเป็นคนตาบอดนี่แยกไม่ออกเลยนะเนี่ย
เนี่ย มันไม่มีวันที่จะบอดหรอก
อ่ะ
มันไม่บอดง่ายๆหรอก
อืมเหมือนมากเลยหน้าบอดจริงๆก็เหมือน
ย้
<laughs> ทำเหมือน
อนกลับไป ตาดีๆดูสิผมยกมือขวาหรือมือซ้ายเนี่ย ผมบอดอยู่มองไม่เห็น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่บอด
มันต้องมีความรู้สึกรู้มั้งสิว่าเรายังไงอ่ะ
บอดแบบซียำปึก
แหมและบอดจะมองไม่เห็นเลย
ตอนแรกไม่บอดพอมองไม่เห็นก็บอดเลย
อ๋อ ดีแล้วเดี๋ยวนี้แบบนี้แหละ
นะ
เหมือนคนตาบอดเลย
ทำบุญทำทานให้คนพิการทางด้านสายตาครับ เกิดมาโชคร้ายมองไม่เห็น
มีคนมาแล้ว
ทำบุญทำทานครับ
เราต้องมาเคลียร์สถานที่ให้องค์หญิงก่อน ให้องค์หญิงประทับรออยู่ตรงโน้นก่อน <laughs> ใช
เอ๊ะ
หนุ่มทุ่งกระโจ
่ ว้าย
มทอง
ตายเดี๋ยว
ฝากเพลงรักลอยลอง สู่ห้องใจสา
เดี๋ยวนะ
นักร้องตาบอดนักร้องตาบอดไปรับรางวัลก่อนลูกเอ้ย
ตาบอดครับ ไม่รับครับเพราะว่ามองไม่เห็นครับ
เอ้รับสิแล้วพาไปสักหน่อยที่มันบอดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ไปไป อ๋อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลิเกคณะสอนรามน้ำเพชร เปิดโอกาสให้
แหม
หนูรับรางวัลแทนพ่อสิลูก
เออ
นี่มึงจำเป๊ะเลยนะ
ขอบคุณครับ
น้าเต๋าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นผู้ชายลูก
ไม่ใช่
อ๋อ
พอดีตาบอดลูก
อุ๊ยตาย
เสียงตะโพน
พอแล้วพอแล้ว
มึงจำแม่นทุกเพลงด้วย
ลิเกเขาเล่นแล้ว เออเฮ้ย
ตายดูสิ
มีคนตาบอดเฮ้ย
นึกว่าจะไม่มีแล้วยังมีขอทานอยู่อีกอ่ะ
มีคนพิการมาอีกแล้ว
ฮะ
อ่ะ
มีคนพิการมาอีกแล้ว
คนพิการไหนอะ
นั่นไงคนง่วง
ฮะ
คนง่วง
คนง่วงคนง่วงง่วงนี่ไม่เรียกเป็นพิการ
อ้าว ก็ยังจะเป็นคนหิวได้อยู่เลย
อันนี้คนแคะป่ะ
เด็กเด็ก
อ๋อเป็นเด็ก
ว่าไงจ๊ะ
นี่ ขอทานมีตังค์กินปะ
ฮะมีตังกินป่ะคืออะไรจ๊ะ
มีตังค์ซื้อของกินไหม
อ๋อผมเป็นคนจนครับยังไม่มีเงินไม่มีทองเลยครับต้องมาขอเขาครับ
แบบนี้
ฉันมีช้อนน่ะ ลืมเอามาเหรอเนี่ยหาไม่เจอเลยอ๋อนี่อยู่ที่มือข้างนี้เองตาบอดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาข้าว เอาช้อนไปหากินเองไป
เดี๋ยว การออกมานัดกันแบบนี้ไหม
ซ้อมแล้วครับแต่หลานมันรั้น ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
หนูไม่ได้ร้านนะนะเต๋า
เออ ตอนแรกต้องเข้ามาถามว่ากินข้าวหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยว
นี่มาเล่นใหม่เดี๋ยวพูดกัน เอาเก็บช้อนไว้
อันนี้ซ้อมมาไหมที่ขำเนี่ย
ไม่ซ้อมเดี๋ยวเล่นไปซ้อมไปแล้วกันหัวหน้า
เอา ได้ได้เราให้โอกาสเด็กๆอยู่แล้ว
ถามใหม่ถามใหม่กินข้าวหรือยังจ๊ะ
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
กินแล้วจ้า
อ๋อ ยังต้องบอกว่ายังไม่ได้กิน
ฮัลโหล
ยังไม่ได้กินเลยครับ
อืม ฉันมีช้อนอ่ะ
ไปหาข้าวกินเอาเองนะ
ไปหาข้าวอิงกินเอาเองเด้อ
น่า
เออ
สอนอยู่แบบผิดเลยทันที
<laughs> คำมันเยอะยังเด็กอยู่เลยก็ต้องลิ้นพันกันบ้าง
ไม่เป็นไร
เรียบร้อยหรือยัง
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูคุณหนูก่อนนะ
คุณหนู
ดูคุณโดดนะดู
คุณหนูก็เป็นองค์หญิงโลกองค์หญิง
มึงได้ตั้งใจฟังเรื่องเขาไหมเนี่ย
องค์หญิงมาแล้ว
ยังไม่มา
ยัง กูยังไม่ได้ให้เลย โอ้โหปะโถเอ้ย ขอทานลูกเอ้ย
อันนี้ซ้อมมาไหมเนี่ยที่หัวเราะอย่างเงี้ยน่ะ
ดูสิ
อันนี้ตามอารมณ์ครับ
ถ้าขำแบบนี้เขาเรียกอารมณ์ไหน
อารมณ์อายครับ
พอขอทานดูสิเนี่ยมานั่งท้ายแถวขนาดเนี้ยนึกว่าหมดแล้วสิไม่รู้ยังหลงเหลืออยู่อีกสองคน
ครับ ยังอยู่ครับ
โถดูสิอุตส่าห์เตรียมเงินมาให้ขอทานเดี๋ยวนะอยากจะรู้ว่า เป็นอะไรกันบ้างแล้วเนี่ยฮะ
อ๋อผมเป็นคนตาบอดครับ
เป็นคนตาบอดเหรอ
ครับผม
โอ้ทำไมถึงตาบอดล่ะ
อ๋อผมเป็นทหารหาเรื่องครับ
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทหารหาเรื่องแล้วตาบอด
ผมเป็นทหารพรานนะฮะ
ใช่
ทหารพรานครับ
ทหารพราน
เดี๋ยวถ้าจะเล่นเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยนัดกันแล้วเล่นใหม่นะครับ
เล่าก่อนเล่าให้เขาฟังว่าทำไมถึงตาบอด
อ๋อผมพอดีว่ามีอยู่วันหนึ่งนะผมเดินออกตรวจชายแดน
อ๋อ
แล้วผมไปเหยียบกับ
เฮ้ยกลับระเบิด
ระเบิด
กับข้าวฮะ เขานั่งกินกันอยู่กระทืบผมสะอาดเลย
โถ
ประสาทตาเสียครับมองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยครับ
พ่อคุณ โถเอ้ยจริงๆแล้วก็ไม่น่าสงสารเนาะ
ครับ
น่าซ้ำ <laughs> กินข้าวอยู่เขาก็ไม่มีข้าวกินกันนะโดนกระทืบอยู่แล้วล่ะเนาะ
ครับ เดินไม่ดีครับ
อาคะ
ฮะ
คือ มันให้มาก็ต้องเยอะแล้วอะมันเหลืออยู่แบงค์เดียวเองอะมันจะดีเหรอเนี่ย ให้ขอทานแค่นี้มันจะน้อยไปนะ
ก็ได้ครับแค่100 เดียวผมก็รับครับ
อ่ะเดี๋ยวขอทานตาบอดไม่ใช่เหรอ
เราจะจมูกประสาทจมูกผมดีครับกลิ่นประสาทกลิ่น
โอ้ อ๋อก็จะมีอย่างนี้อยู่
ได้กลิ่นอะไรอ่ะ
เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ฮะสีแดง
ถ้าอย่างนั้นนะเจ๊มีแค่100 เดียวเนี่ยแหละแต่เจ๊ทำบุญให้ขอทานหมดเลย
ครับ
เอาไหม100
ครับเอาครับ
ทำไมไม่เอาล่ะ 100อ่ะมันก็ต้องซื้อคงซื้อข้าวได้นะเดี๋ยวนี้100มันใช้ได้นะลูกอย่าดูถูกเงิน100เดียวสิเจ๊เนี่ยจริงๆแล้วพกมาเยอะจริงแล้วให้คนเยอะๆแต่ว่ามันเหลือแค่นี้จริงๆ100เดียวเนี่ยเอาไหม
เอาครับ
อ้าวทำไมไม่เอาล่ะ ก็เจ๊ก็บอกแล้วว่า100นะมันก็ยังใช้ได้อยู่ดูถูกเงินเนี่ยเราอะฮะ
น่าสงสารเจ๊เขาเนาะ
ทำไมอ่ะ
พิการเป็นคนตอแหลซะด้วย
<laughs> ไม่มีโลกนี้
มันแล้วเขายังไง
พูดให้ดังๆหน่อยหูเขาไม่ค่อยดี
บอกแล้วว่าเอาแล้วเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา
พูดดังๆพูดดัง
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเข้าไปกลับปราสาท
ๆเออ แต่พูดให้ดังๆเลย
จ้ะ
เขาจะได้ได้ยิน
ครับ
ดังไปกูก็ฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะเจ๊จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ ว่า100อ่ะเจ๊จะให้นะเอาไหม
ไม่เอาครับ
โอ้ไม่เอาก็ไม่เอา เออ ดูถูกเงินก็ช่างมึง
พิการเป็นคนตอแหลมากเลย
<laughs>
องค์หญิงเพคะ
เขางอแงใช่ไหม
งอแง
เรียบร้อย